สบายดีพี่น้อง มาขุดลำข่าคือเก่าพี่น้อง ไปต้มกินกับป่นกับแจ่ว นี่เอาลำอ่อนมันนะ เอาแต่หัวมันบ่
เออ นี่นะ ลำมัน ลำมันป่งใหม่
เอาลำอ่อนๆ พี่น้อง ไปลวกกิน เอาไปต้มกินกับป่น กินกับป่นกับแจ่ว หาเบิ่งลำอ่อนมันนะ นี่เด้ผักหงอกกินกับลาบนะ ผักหงอกแต่ผักหยังนี่ ใช้ลำอ่อนมัน เฮ้ย มันบ่ป่ง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา อันนี้ก็ลำข่า กินกับป่น
หาหน่อไม้คือบ่บ่อย
คือบอกคือทั้งหัวเลย นี่แต่กระดงเอาทั้งหัวบ่แม่นบ่
มาสัวเอา
ก็ขุดเอาทั้งหัวมา แนวนี้ไปดอกมันสิละอีสังเนี่ยได้
เดี๋ยวได้ มา มาพี่ โอ้ย ขุดอยู่ เขาเป็นไทยเนาะ
นะ ขอว่ามันยังเขียดนี่นะ ฝนตกนี่ ชวนมันยังเขียดเท่านี้
ใช้แต่ว่าสิเอาโค
สั่งเอาโคม ก็บอกสั่งเอาโคม ฝนตกเขียดเนาะ ผักอันนี้กินกับอันนั้นดาบแซ่บดีแต่บัด ผักหงอกแต่บัด กินกับลาบเนาะ
ก็กะลงละว่าเอาอยู่ข้างนอกมันโป่งละว่า เอ็นไปขุดเอาอยู่ข้างนอกนี่ละว่า
เอาทั้งหัวมันติเอา ต้มทั้งหัวอ่อนมันหั่น เอาหัวอ่อนมันหั่น
เอาได้
สวยเอาไว้เนาะ เสียมก็มี ไว้เอาแต่ว่า ค่ำ 6 โมงกว่า เสียง แต่เบิ่งแมง เบิ่งแมงกินูนมันกินใบกะโลนอ่อน โอ้ย แล้วบ่มีโคมเนาะ บอกสั่งโคม บ่สั่ง มันกินใบแมง ใบแมงกินูน เออ กินูนอ่อน กินใบกะโลน เอาต้มน้ำล้างนี่ เอาหลอกมันนี่ต้มน้ำ หลอกข่านี่ กินกับป่นกับแจ่ว กกโลน ดอกกินกับป่นพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์หน่อยเด้อพี่น้อง เลิกงานมา มาหาขุดเอาลำข่ากินกับป่น ไปนึ่ง ไปเป็นดอก ดอก เอาแต่ยอดอ่อนมันเนาะ แล้วก็มานึ่งกินกับป่น โอ้ เบิ่งยอดอันนี้ แมงจีนูนกินกระบองกระแบง เดี๋ยวสั่งโคมด้วยเว้ย จักมึงออกมาเยื่องเขียด ม่วงมันสมม่วง ม่วงมันซีมก่อน ซีมคากกเห็นไหม ม่วงมากโลกไปดี พอแล้วบ่ หืม ป่งอยู่บ่ผักหนามนี่ ป่งอยู่บ่
บ่
เอาพร้ามาตัด อ๋อ มันป่งคือว่าซั่น ป่งผุ เอาตอนนั้นเขาเอาจักรตัด เห็นมันป่งไง ลายนี่ บ้านนี้ไปซื้อใหญ่กระลงแล้วก็เก็บเนาะ ฝนสิตกเนาะ
ให้
นี่ผักอันนี้ผักสุดด ตัวกินกระแจะกัน กำลังแตก บ่อนตัด อันป่งงามๆ มันนำบ่ทันได้ยอดยาว งามเป็นงามเลย ดอกนี้ก็ป่น สู้โดด คลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์หน่อยเด้อ บาย